สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินถมแล้วนะคะในคลิปนี้ ถมแล้วสูงถึง หนึ่ง เมตรเลยนะคะทุกท่าน น้ำไม่ท่วม พิกัดอยู่ที่ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี พื้นที่นี้นะคะมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวาค่ะ มีโฉนดครุฑแดง นสสี่จนะคะ ค่าโอนและค่าภาษีต่างๆ ผู้ขายดำเนินการออกให้ทั้งหมดนะคะทุกท่าน จากราคาปกติอยู่ที่ สองแสน บาท ลดพิเศษต้อนรับปีใหม่ไปเลยค่ะทุกท่าน เหลือเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย หรือทำรีสอร์ทและจุดกางเต็นท์วิวเขาวงพระจันทร์ หรือบ้านพักต่างอากาศค่ะ อยู่ใกล้กับบริษัทโซลาร์เซลล์และอู่ซ่อมเครื่องบิน ห่างจากถนนพหลโยธิน สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน วิวดีบรรยากาศดีนะคะ อากาศบริสุทธิ์วิวธรรมชาติค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสูงเลยนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอนะคะ แจ้งแอดมินได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินก๊อปเบอร์มาวางให้นะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ